ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในประวัติของ Noli นั่นเองนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ขอรบกวนคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนและคลิปใหม่ๆนะครับก็ Noli เนี่ยจะเป็น killer คนใหม่ใน Forsaken นะครับที่น่าจะกำลังจะเข้ามาแล้วแหละ ผมก็เลยอยากจะทำคลิปประวัติไว้ก่อนเผื่อว่าใครที่จะไปเล่น Forsaken แล้วน่าจะงงว่าไอ้นี่มันใครวะไอ้นี่มันคืออะไรวะอะไรทำนองเนี้ยนะครับผม Noli คือใคร Noli คือหนึ่งในตำนานของ Roblox ที่มีการถูกบันทึกไว้ว่าเป็นตำนานที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่พฤศจิกายนปี สองพันเก้า นั่นเองครับ นอกจากการเป็นผู้เล่นในตำนาน Noli ยังเป็นหนึ่งในตัวร้ายรองจากแมป Crossroads Hangout อีกด้วย แม้ว่าเขาจะถูกเรียกว่าแฮกเกอร์ แต่ในความจริงแล้ว Noli เป็นเพียงแค่ตัวละครสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความลึกลับและความน่าสะพรึงกลัวใน community ของ Roblox เท่านั้น โดยลักษณะของ Noli เอง เชื่อกันว่า Noli เป็นผู้เล่นที่ใช้ตัวละครชาย มีผิวสีดำสนิททั้งตัว และ Noli มีอีกชื่อหนึ่งคือเจ้าแห่งความว่างเปล่า หรือ The Lord of the Void นั่นเองครับผู้คนเชื่อว่าเขามักจะทิ้งออร่าสีดำไว้ในทุกๆที่ที่เขาเดินผ่าน เขายังถูกกล่าวขานว่าเป็นคนแรกที่สวมหมวก Void Star นั่นเป็นเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมลัทธิของเขาถึงถูกตั้งชื่อว่า Void Cult นั่นเองครับ โดยตัวของ Noli เองจะสวมหน้ากากแห่งโศกนาฏกรรมหรือ Tragedy Mask ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันเก้า แต่ตัวในเรื่องของ Noli มันเกิดขึ้นตอนปี สองพันเจ็ด นี่สิ ทำให้เรื่องนี้มีความเป็นไปได้น้อยลงกว่าเดิมครับ ว่ากันว่า Noli เองนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่เมื่อเขาพูดคำพูดทุกคำที่เขาพูดมักจะสำคัญเสมอ เอาล่ะ ผมพูดเรื่องลักษณะและนิสัยของตัว Noli ไปบ้างแล้ว มาดูเนื้อเรื่องหลักของ Noli กันบ้างดีกว่า อ๋อ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ผมเอามาจากพวกวิกิหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับ แต่จะเป็นวิกิของ Creepypasta กับ Myth Community หรือว่าเป็นพวกแบบตำนานของ Roblox นั่นเอง ซึ่งมันคนละวิกิกันกับ Forsaken นะ เพราะงั้นเนื้อเรื่องอันนี้กับเนื้อเรื่องใน Forsaken น่าจะเป็นคนละอันกัน เรื่องราวมันเริ่มขึ้นในปี สองพันเจ็ด ตอนที่เทเลมอนหรือรู้จักกันในนามเชเลสกี้ได้ทำการจัดอีเวนท์ที่มีชื่อว่า The Four Mysterious Objects หรือการตามหาสิ่งของปริศนาทั้ง สี่ ชิ้น ซึ่งผู้ชนะก็จะสามารถได้รับไอเทมที่มีชื่อว่า Void Star Gift Box คือมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับว่า Noli เนี่ยจะได้ไอเทมเนี่ยจากกิจกรรมนี้ เพราะมันมีรายชื่อผู้ที่ครอบครองไอเทมจากกิจกรรมนี้อยู่ แต่เขาอาจจะซื้อก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะหลังจากจบกิจกรรม Mysterious Object Roblox เนี่ยได้ทำการเอาไอเทม Void Star เปิดขายให้กับสาธารณชนได้ซื้อครับ Noli ซึ่งเป็นผู้ที่ได้ Void Star คนแรก เริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกๆ การปรากฏตัวของเขาในพื้นที่ต่างๆ ที่เขายืนอยู่จะปล่อยออร่าแปลกๆออกมา และทำให้ตัวเกมเนี่ยมี texture ที่ผิดปกติ ทำให้เซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะปิดลง หรือแม้กระทั่งสามารถแฮ็กบัญชีของผู้เล่นอื่นและแฮ็กเว็บไซต์ของ Roblox ได้เหมือนกัน แม้ว่าเขาจะถูกทีมงาน Roblox เนี่ยกำลาบแล้วก็แบนลงได้ แต่หลังจากเหตุการณ์เหล่านั้น Noli ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง Noli เริ่มแฮ็กบัญชีที่มี Void Star และขโมยบัญชีเหล่านั้นไป หลังจากนั้นเขาก็ก่อความวุ่นวายให้กับเว็บไซต์อีกครั้ง ด้วยการทำการแฮ็กเซิร์ฟเวอร์ต่างๆให้ปิดลงและขโมยบัญชีของผู้เล่น เป็นเวลานานกว่า สอง สัปดาห์ที่ทีมงาน Roblox เนี่ยไม่สามารถแบนเขาได้เหมือนครั้งก่อน ซึ่งทำให้ความวุ่นวายเนี่ยดำเนินการต่อไป แต่หลังจากนั้น Roblox ก็กำราบเขาได้ แต่ว่าใช้เวลานานคือ สอง สัปดาห์นั่นแหละครับและเมื่อทีมงานแอดมินถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาเลือกที่จะเมินเฉยหรือบ่ายเบี่ยง ว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถจัดการ Noli ได้อย่างรวดเร็วเหมือนครั้งก่อน ทำไมถึงปล่อยให้ลอยนวล ต่อมาในปี สองพันแปด หลังจากผ่านไป หนึ่ง ปี Noli ก็กลับมาอีกครั้งครับ แต่ครั้งนี้แทนที่เขาจะสร้างความวุ่นวายหรือทำลายล้าง เขาใช้ Void Star ชักชวนผู้เล่นหลายร้อยคน ให้เข้าร่วมลัทธิของเขา และตั้งลัทธิที่มีชื่อว่า Void Cult หรือลัทธิแห่งความว่างเปล่านั่นเอง ผู้ติดตามเหล่านี้ยึดมั่นในตัว Noli เป็นอย่างมาก และเชื่อฟังคำสอนของเขา แต่ไม่นานหลังจากนั้นที่ลัทธิก่อตั้งขึ้น Noli ก็หายตัวไปอย่างปริศนาอีกครั้ง ช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบสอง Noli เองได้คืนชีพบัญชีเดิมของเขาขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาพร้อมกับความผิดปกติหลายอย่าง เช่น รูปอวตารของเขา และวันออนไลน์ล่าสุดของเขาถูกแทนที่ด้วยเครื่องหมายคำถามทั้งหมด ซึ่งเป็นผลข้างเคียงมาจากการเจาะระบบที่ Noli น่าจะเป็นคนใช้กับเว็บไซต์ของ Roblox และเขาได้ทำการโพสต์ข้อความไว้บนเว็บบอร์ดของ Roblox ว่า And so darkness descends หรือว่าและแล้วความมืดก็มาเยือน ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยเหมือนไปกระตุกหนวดเสือ และเป็นการกระตุ้นให้เหล่า hunter หรือว่าพวกกลุ่มนักล่าตำนาน Myth Hunter ใน Roblox ได้ทำการล่า Noli เพื่อกำราบเขาแทน อันนี้ผมเดาว่าน่าจะมีคนไปถามแอดมินนะครับว่าทำไมมันใช้เวลานานจังถึงแบบกว่าจะแบน Noli ได้ ผมว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มนี้แหละที่น่าจะไปล่าเขานะ จนกระทั่งมี hunter คนหนึ่งครับสามารถติดต่อไปยังแอดมินหรือว่าฝ่าย support ของ Roblox ได้ และขอให้เขาเนี่ยลบทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับ Noli ออกจากเว็บไซต์ก็คือเนรเทศหายไปสำเร็จครับ แต่ไม่นานความวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง กลุ่มลัทธิต่างๆ เริ่มอ้างว่า Noli เนี่ยจะกลับมาแน่นอน เพื่อลงโทษผู้ที่ต่อต้านเขา และลงโทษผู้ที่ต่อต้านลัทธิแห่งความว่างเปล่าด้วย วงจรอุบาทเนี่ยก็วนซ้ำไปซ้ำมาทุกปี โดยเฉพาะในวันที่ สิบหก ของแต่ละเดือน เหล่าสาวกจะจัดพิธีอัญเชิญ Noli หวังให้เขาหวนคืนมา สาวกของ Void เขายังคงเกลียดชังกลุ่ม Myth Community หรือกลุ่มนักล่าตำนานอย่างรุนแรง โดยเชื่อว่ากลุ่มนั้นน่ะคือกลุ่มที่ทำให้เจ้านายของเขาเนี่ยหายสาบสูญไป นี่ก็น่าจะจบตำนานแล้วนะครับ แต่ จริงๆแล้วอ่ะถ้าอยากถามหาเรื่องจริงของตัว Noli อ่ะถามว่ามันมีไหม ผมมีให้เหมือนกันครับ มันจะมีบัญชีผู้ใช้บัญชีหนึ่งใน Roblox นะครับ ที่ชื่อว่า Yale University ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนบ้าอะไรมันจะตั้งชื่อบัญชีตัวเองว่ามหาลัยเยลวะ ได้โพสต์เกี่ยวกับ Noli ว่านี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ตอนนี้เขาค้นชื่อผู้ใช้ที่ชื่อว่า Noli แต่มันมีแต่เครื่องหมายคำถามเต็มไปหมด คนบางส่วนก็บอกว่า Noli เนี่ยน่าจะเป็นแฮกเกอร์นะ หรือว่าเป็นบัญชีต้องห้ามที่แบบว่า search แล้วมันจะไม่ขึ้น แต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าอ๋อจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเพราะว่าเว็บไซต์ Roblox เนี่ยมัน bug เพราะมันล่มเมื่อวันก่อนนั่นเองครับ แล้วก็มีอีกบัญชีที่ชื่อว่า s w e Judy Noli ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นบัญชีบัญชีหนึ่งของ Noli เพราะว่าภายในบัญชีเขามี map ที่ชื่อว่า Tempest อยู่ และพอเราเดินเข้าไปจนสุดทาง ก็จะได้พบกับตัวละครแปลกๆสีดำที่ตั้งชื่อว่า เอ เอส พี เอ็กซ์ แล้วก็มีบัญชีบัญชีหนึ่งครับ ที่คาดว่าจะเป็นบัญชีปัจจุบันของ Noli แต่เขาคงไม่ได้แฮกอยู่แล้วแหละ ชื่อว่า Eternis เขาคาดว่าน่าจะเป็นบัญชีของ Noli เพราะเมื่อเราเข้าไปในเกมของเขา เราจะเจอกับตัวละครของ Noli ทุกเวอร์ชันเลยครับ และพอเราตายก็จะมีการ jump scare ที่กล่าวถึง เอ เอส พี เอ็กซ์ อีกด้วย ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ผมเอามาจาก Roblox Creepypasta Wiki และ Myth Community ซึ่งมันเป็นคนละอันกับ Forsaken และข้อมูลจาก สอง เว็บไซต์เนี่ย บางทีมันก็มีการขัดแย้งกันเองบ้าง ผมก็เลยต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมายำรวมกันเท่าที่ทำได้นะครับ ทั้งตำนานที่อยู่ด้านบน แล้วก็เรื่องจริงที่อยู่ด้านล่าง ก็คือผมเอาเรื่องจริงไว้ท้ายคลิปนั่นเองครับ ว่าเออมันมีจริงไหมสรุปก็คือมีจริงครับ แต่ว่าไม่น่าใช่แฮกเกอร์ หรือว่าอาจจะเป็นแฮกเกอร์แบบไม่ได้โหดขนาดนั้น เพราะว่าถ้าได้ Void Star ไปแล้วมีพลังอะไรขนาดนั้น ผมว่าคนที่แบบซื้อไป Limited ไปคงแบบบินโชว์แล้วอะจริงๆนะ มันไม่ขนาดนั้นครับ โอเคไหมมันไม่ได้เหมือนพวกแบบว่า Cool Kid ที่แบบว่ามี Cool จี ยู ไอ ใช้จริงๆ อะไรทำนองเนี้ยแล้วคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้ว ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนเรื่องคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ